อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทโบราณสถานอันเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆ ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ รวมทั้งร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์ที่สร้างสรรค์งานศิลปะอันน่าสนใจขึ้นในพื้นที่นี้ จนกระทั่งกลายไปเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีอันสำคัญที่สามารถนำพาไปสู่การขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกได้ ซึ่งเรื่องราวของอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทกับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจะเป็นอย่างไรบ้าง เชิญหาคำตอบได้ในภูพระบาทว่าที่มรดกโลก 1. การดำเนินการขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทเป็นมรดกโลก อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทมีความโดดเด่นในฐานะที่เป็นแหล่งโบราณคดีอันสำคัญตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนกระทั่งถึงยุคประวัติศาสตร์ ด้วยเหตุนี้เองจึงมีการขึ้นบัญชีเบื้องต้นของอุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2547 ต่อมาเมื่อวันที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2566 คณะรัฐมนตรีก็มีความเห็นชอบให้ส่งเอกสารและคำขอไปยังองค์การยูเนสโกเพื่อขอให้ขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทเป็นมรดกโลก โดยอาศัยเกณฑ์ 2 ข้อ กล่าวคือเกณฑ์ประการที่ 1 อุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้เป็นพยานหลักฐานสำคัญที่ยอดเยี่ยมของประเพณีวัฒนธรรม หรือวัฒนธรรมที่ยังคงอยู่หรือสูญหายไปแล้ว โดยเป็นแหล่งวัฒนธรรมสีมาที่เป็นการผสมผสานความเชื่อเรื่องพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์กับการกำหนดพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์โดยการปักหลักหินหรือสีมา ซึ่งถือได้ว่าเป็นต้นแบบของการกำหนดพื้นที่อุโบสถด้วยใบเสมา ดังที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน ส่วนเกณฑ์ในประการที่ 2 ก็คือ เป็นตัวอย่างอันโดดเด่นของการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ที่สืบทอดกันมา โดยมีหลักฐานว่ามนุษย์ที่เคยมีถิ่นที่อยู่ในบริเวณนี้ได้ทำการผสมผสานคติความเชื่อรวมเข้ากับธรรมชาติ แล้วดัดแปลงเพิงหินที่อยู่ในลักษณะต่างๆ ให้กลายมาเป็นที่พักหรือสถานที่ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้อย่างลงตัว โดยเหตุนี้จึงมีการคาดการณ์ว่าภายในปีพุทธศักราช 2567 ทางองค์การยูเนสโกจะประกาศผลของการพิจารณาออกมาว่าอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทจะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกหรือไม่ 2. ที่ตั้งและความเป็นมาของอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ภูพระบาทคือชื่อของภูเขาขนาดเล็กลูกหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี โดยอยู่ห่างจากตัวอำเภอ 12 กิโลเมตร ส่วนสาเหตุที่ตั้งชื่อภูเขาลูกนี้ว่าภูพระบาท ก็เพราะว่าบนยอดเขาเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท ภูพระบาทเป็นภูเขาหินทราย และเป็นส่วนหนึ่งของแนวเทือกเขาภูพาน โดยพื้นที่ของภูพระบาทนั้นเป็นป่าไม้เบญจพรรณอันสมบูรณ์ และมีไม้เนื้อแข็งอยู่หลายชนิด เช่นไม้เต็ง ไม้รัง ไม้ประดู่ ด้วยเหตุนี้เองกรมป่าไม้จึงได้ประกาศให้เป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติที่ชื่อว่าป่าเขือน้ำ ซึ่งในเวลาต่อมาทางกรมศิลปากรก็ได้ขออนุญาตกรมป่าไม้ใช้พื้นที่ป่าจำนวน 3,430 ไร่ของป่าเขือน้ำเพื่อประกาศเป็นเขตอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นของพื้นที่ในอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทก็คือโขดหินและเพิงหินทรายที่กระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่เป็นจำนวนมาก โดยนักธรณีวิทยาได้สันนิษฐานเอาไว้ว่าในยุคโบราณนั้นพื้นที่ของอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทถูกปกคลุมไปด้วยธารน้ำแข็งขนาดใหญ่จนกระทั่งเมื่อ 180 ล้านปีก่อนธารน้ำแข็งนี้ก็ละลายและไหลลงสู่พื้นที่ที่ต่ำกว่าตามแรงดึงดูดของโลกทำให้เกิดการกัดเซาะอย่างรุนแรงบนเทือกเขาภูพานจนกระทั่งในท้ายที่สุดแล้วสภาพภูมิประเทศบนภูพระบาทจึงปรากฏเป็นโขดหินและเพิงผารูปร่างแปลกๆดังที่เห็นอยู่ในทุกวันนี้ มนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่เคยอาศัยอยู่ที่ภูพระบาทก็ได้สร้างสรรค์ภาพต่างๆเอาไว้เช่นภาพฝ่ามือภาพคนและภาพสัตว์เนื่องจากว่ามนุษย์ในยุคนี้ยังไม่ได้ประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาเพื่อใช้สื่อความหมาย ต่อมาเมื่อห้วงเวลาล่วงเลยเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์แล้วก็มีการค้นพบหลักฐานอันเกี่ยวกับกิจกรรมของมนุษย์ในสมัยวัฒนธรรมทวารวดีซึ่งอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 โดยมีการดัดแปลงโขดหินและเพิงหินทรายบนภูพระบาทไปเป็นศาสนสถานโดยมีการปักใบเสมาหินขนาดใหญ่ล้อมรอบศาสนสถานเหล่านั้นเอาไว้จนกระทั่งถึงพุทธศตวรรษที่ 22 ถึง 23 วัฒนธรรมลาวก็เข้ามามีอิทธิพลในพื้นที่อีสานตอนบนเกือบทั้งหมดรวมถึงบนภูพระบาทด้วยดังที่ปรากฏว่ามีงานศิลปกรรมของสกุลช่างลาวอยู่บนภูพระบาทด้วยเช่นพระพุทธรูปขนาดเล็กที่ถ้ำพระเสี่ยง นอกจากจะมีวัฒนธรรมจากหลายสมัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับภูพระบาทแล้วคนในท้องถิ่นก็ได้นำเอาตำนานพื้นบ้านเรื่องอุสา-บารสมาตั้งเป็นชื่อของโบราณสถานต่างๆบนภูพระบาทด้วย 3. โบราณสถานที่น่าสนใจในอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท หอนางอุสา หอนางอุสาคือสถานที่อันโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์มากที่สุดของอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทโดยเป็นโขดหินที่มีรูปร่างคล้ายเห็ดที่ตั้งอยู่บนลานหินด้านบนกว้าง 5 เมตรยาว 7 เมตรและสูงจากพื้นประมาณ 10 เมตรต่อมามนุษย์ในสมัยก่อนจึงได้ก่อหินล้อมเอาไว้เป็นเพิงด้านบนมีประตูและหน้าต่างขนาดเล็กซึ่งแม้จะเป็นห้องที่มีขนาดไม่ใหญ่แต่ก็เพียงพอที่จะใช้เป็นห้องประกอบพิธีกรรมหรือบำเพ็ญเพียรนอกจากนั้นบริเวณโดยรอบหอนางอุสาก็ยังมีใบเสมาหินทั้งขนาดเล็กและใหญ่ล้อมรอบอยู่ด้วยเพื่อแสดงให้เห็นว่าพื้นที่ภายในวงล้อมเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนามาตั้งแต่โบราณกาลแล้ว ในตำนานเรื่องอุสา-บารสได้เล่าเอาไว้ว่าหอนางอุสานี้เป็นสถานที่ที่นางอุสาใช้เป็นที่พักเมื่อมาศึกษาวิชากับฤาษีจันทาซึ่งในเวลาต่อมาท้าวบารสก็ได้ลอบขึ้นไปหานางอุสาบนหอแห่งนี้ กู่นางอุสา กู่นางอุสามีลักษณะเป็นหินทราย2ก้อนซ้อนทับกันโดยหินก้อนบนกว้าง3เมตรยาว3เมตรและสูง4เมตรส่วนหินก้อนล่างตั้งตรงเป็นฐานเพื่อรองรับหินด้านบนและมีการสกัดพื้นทำเป็นห้องขนาดเล็กสันนิษฐานว่าใช้เป็นห้องบำเพ็ญเพียรหรือประดิษฐานรูปเคารพส่วนผนังเหนือห้องมีภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นลายเส้น6เส้นขนานกันในแนวนอนส่วนบริเวณโดยรอบกู่นางอุสามีใบเสมาขนาดใหญ่ตั้งอยู่ทั้ง8ทิศ บ่อน้ำนางอุสา บ่อน้ำนางอุสาเป็นบ่อน้ำที่สกัดลงไปบนพื้นหิน ขอบบ่อด้านในกว้าง 2 เมตร ยาว 2 เมตร และลึก 5 เมตร ส่วนขอบบ่อด้านนอกยกตัวสูงจากพื้น 1 เมตร และโค้งรีไปตามที่ธรรมชาติตกแต่งมาให้ นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าบ่อน้ำแห่งนี้น่าจะเป็นแหล่งน้ำที่คนโบราณใช้สำหรับบริโภค หรือสำหรับการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ตามความเชื่อ ส่วนที่นอกบ่อมีการสกัดเป็นร่องสี่เหลี่ยมตื้นๆ กว้างประมาณ 50 เซนติเมตร และเป็นทางยาวออกไปตามแนวของลานหิน ซึ่งนักโบราณคดีก็สันนิษฐานต่อไปว่าเป็นทางระบายน้ำลงไปสู่เบื้องล่าง ในตำนานอุสา-บารสกล่าวเอาไว้ว่านางอุสาใช้บ่อแห่งนี้เป็นที่อาบน้ำและนางก็ได้พบกับท้าวบารสที่นี่ ถ้ำวัวถ้ำคน ถ้ำวัวและถ้ำคนมีลักษณะเป็นเพิงหินที่ซ้อนทับกันจนกระทั่งเกิดเป็นชะง่อนหินที่สามารถใช้เป็นสถานที่หลบแดดและฝนได้ภายในถ้ำวัวมีภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์ที่เขียนด้วยสีแดงอยู่บนผนังเป็นภาพสัตว์หลายตัวเรียงกันอยู่2แถวโดยแถวบนเป็นภาพสัตว์2ตัวที่หันหน้าไปทางทิศใต้ภาพของลูกวัวที่เดินตามแม่วัวและวัวมีโหนกอีก3ตัวกำลังเดินตามกันส่วนแถวล่างนั้นเป็นภาพกิ่งไม้ปะปนอยู่กับภาพของลูกวัวและแม่วัวรวมถึงสัตว์ที่ไม่ทราบชนิดอีก2ตัว ส่วนถ้ำคนอยู่ห่างจากถ้ำวัวไปประมาณ10เมตรมีภาพคน7คนที่วาดด้วยสีแดงอยู่บนผนังและกำลังเดินไปในทิศทางเดียวกันโดยที่บางคนก็มีกล้ามเนื้อที่น่องนูนออกมาอย่างชัดเจนสันนิษฐานว่าเป็นภาพของคนที่ใช้กำลังขาเป็นอย่างมากนอกจากนั้นที่เพดานถ้ำก็ยังมีภาพเขียนลายตารางสีขาวและมีภาพคนที่เขียนด้วยสีแดงแบบระบายทึบวาดทับลงไปบนตารางนั้นด้วย ตามตำนานอุสา-บารสกล่าวเอาไว้ว่าถ้ำคนเป็นสถานที่ที่นางสามัญยวิเศษเขียนรูปกษัตริย์เมืองต่างๆให้นางอุสาดูเพื่อที่นางจะได้รู้ว่าชายคนใดคือผู้ที่เทพเจ้ากำหนดให้มาเป็นคู่ของนาง ถ้ำช้าง ถ้ำช้างมีลักษณะเป็นแท่งหินที่ซ้อนทับกันกว้างประมาณ3เมตรและยาวประมาณ10เมตรที่ด้านในมีร่องรอยของการสกัดด้วยสิ่วจนเรียบสามารถใช้เป็นที่นั่งบำเพ็ญเพียรได้ส่วนที่ด้านนอกมีภาพเขียนสีอยู่2กลุ่มกลุ่มแรกเป็นภาพวาดสีแดงเป็นเส้นหยักขึ้นลงที่ไม่ทราบความหมายส่วนอีกกลุ่มเป็นภาพลายเส้นสีแดงรูปช้างที่สวยงามมากนักโบราณคดีสันนิษฐานว่าเป็นภาพวาดยุคประวัติศาสตร์ในวัฒนธรรมลาว ถ้ำพระ ถ้ำพระมีลักษณะเป็นเพิงหินขนาดใหญ่ที่วางซ้อนทับกันต่อมาคนโบราณได้สกัดหินที่พื้นออกจนเรียบและกลายเป็นห้องขนาดใหญ่นอกจากนั้นก็ยังสลักรูปพระพุทธรูปเอาไว้ด้วยส่วนที่ด้านนอกพบรอยของหลุมเสาเรียงกันอยู่เป็นแนวนักโบราณคดีจึงสันนิษฐานว่าในสมัยโบราณอาจจะมีการต่อหลังคาที่เป็นไม้ออกมาด้วยแต่ก็น่าเสียดายว่าในปัจจุบันนี้หลังคาเพิงหินด้านบนได้พังทลายลงมาแล้วและทับพระพุทธรูปไปบางส่วนภายนอกถ้ำพระมีการปักใบเสมาไว้8ทิศปัจจุบันคงเหลือ6ทิศ คอกม้าท้าวบารส คอกม้าท้าวบารสเป็นโขดหินทราย2ก้อนซ้อนกันอยู่ มีความยาว 15 เมตร กว้าง 10 เมตร ที่ด้านล่างของหินก้อนล่าง มีการสกัดหินออกเป็นห้อง2ห้อง โดยที่ห้องใหญ่มีการสลักพื้นเป็น2ระดับ และมีการสลักหินที่ขอบด้านนอกยกเป็นสันขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำฝนไหลย้อนกลับเข้าไปในห้อง นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าอาจจะเคยมีเสาไม้ปักอยู่ที่ขอบพื้นห้องเป็นลูกกรงเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายเข้ามาทำอันตราย ส่วนห้องเล็กอีกห้องที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออก เป็นเพียงห้องพื้นเรียบผนังโค้ง สันนิษฐานว่าน่าจะมีการใช้สถานที่นี้สำหรับประกอบพิธีกรรมและบำเพ็ญเพียร ในตำนานอุสา-บารสกล่าวเอาไว้ว่า คอกม้าท้าวบารสคือสถานที่ที่ท้าวบารสผูกม้าเอาไว้ ก่อนที่จะไปหานางอุสาที่บ่อน้ำนางอุสา หีบศพท้าวบารส หีบศพท้าวบารสมีลักษณะเป็นโขดหินวางทับกัน กว้าง 5 เมตร ยาว 7 เมตร สันนิษฐานว่าใช้เป็นสถานที่นั่งจำศีล ส่วนด้านทิศเหนือของเพิงมีการสกัดเป็นลานหิน และมีการเจาะหินเป็นหลุมกลมหลายหลุม เรียงกันอยู่ตามแนวขอบของลานหิน โดยมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 10-15 เซนติเมตร นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าน่าจะมีการสร้างเป็นรั้วไม้เพื่อป้องกันสัตว์ร้าย แต่ในอีกความเห็นก็กล่าวว่าหลุมเล็กๆเหล่านี้น่าจะใช้จุดไฟในเวลากลางคืนเพื่อให้แสงสว่าง ในตำนานอุสา-บารสกล่าวเอาไว้ว่าสถานที่แห่งนี้ใช้ฝังศพของท้าวบารสหลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์จากการตรอมใจที่นางอุสาเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ หีบศพนางอุสา หีบศพนางอุสาเป็นเพิงหินที่มีขนาดกว้าง 5 เมตรและยาว 6 เมตร มีแท่งหินสองข้างค้ำยันหินขนาดใหญ่ที่ทับอยู่ด้านบนจนมีลักษณะคล้ายกับโต๊ะหิน ด้านล่างเป็นห้องที่มีพื้นที่ประมาณ 2.5 ตารางเมตร มีการสกัดพื้นหินจนเรียบ แม้ว่าจะเป็นห้องที่มีขนาดค่อนข้างเล็ก แต่ก็เพียงพอที่จะใช้บำเพ็ญเพียรได้ ในตำนานอุสา-บารสกล่าวเอาไว้ว่าท้าวบารสใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ฝังศพของนางอุสาหลังจากที่นางตรอมใจจนเสียชีวิต เนื่องจากไม่สมหวังในความรัก อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทเปรียบเสมือนเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญในการศึกษาถึงวิถีชีวิตของมนุษย์โบราณที่เคยอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ ถือได้ว่าเป็นโชคดีของคนไทยเป็นอย่างมากที่ได้เป็นเจ้าของแหล่งโบราณคดีอันทรงคุณค่าเช่นนี้ หากในอนาคตอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว ก็คงจะกลายเป็นสถานที่ที่คนทั่วโลกให้ความสนใจมากขึ้นอีก และพวกเราทุกคนในฐานะที่เป็นเจ้าของก็สมควรที่จะอนุรักษ์อุทยานแห่งนี้ให้อยู่คู่กับชาติของเราไปตราบนานเท่านาน